รุ่นนี้ลูกค้าเป็นเสื้อค่ะพี่เป็นเสื้อลูกไม้อย่างดีเลยผ้าดีมากๆลูกไม้เกรดพรีเมียมขายส่งเหมือนเดิมนะคะตัวนี้ลูกไม้เนื้อหนาเนื้อนี้เลยค่ะพี่แล้วก็มีซับในทั้งตัวนะ ตรงนี้นะคะพี่กระดุมมุกตรงนี้เราเป็นกระดุมตกแต่งนะคะพี่ใช้งานไม่ได้นะเป็นกระดุมตกแต่งให้สวยๆนะคะพี่เย็บติดไปให้นะงานเป็นคอกลมค่ะพี่แขนก็สวยนะคะพี่แขนใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยงานเป็นของสาวอวบลูกไม้เนื้อไม่คันเนื้อไม่สากแล้วก็มีซับในให้ทั้งหน้าและหลังอย่างดีเลยค่ะพี่ส่วนด้านหลังก็เป็นลูกไม้แบบนี้นะงานสวยมากๆชายก็สวยนะคะพี่ชายเราไม่ได้ตัดชายตรงนะพี่เล่นลายแบบนี้เลยค่ะรุ่นนี้อกหน้าผ้า50นิ้วนะคะพี่ความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะ เป็น free size นะคะพี่มีไซส์เดียวเลยตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยจะอกเล็กกว่านี้ก็ใส่ได้นะคะพี่ตัวนี้จะเป็น feel ใส่สบายๆนะตัวนี้ขอให้โปรพี่พิเศษนะพี่เสื้อลูกไม้เนื้อสวยๆแบบนี้นะขอจัดโปรให้พี่แค่239เท่านั้นกับงานเสื้อลูกไม้แบบนี้พี่หาไม่ได้แน่นอน สวยมากๆและกระดุมเป็นมุกอย่างดีนะคะพี่ฟังสีที่พูดไปหลักเวลาพี่สั่งเวลา พิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจจะมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะสั่งย้อนหลังนะพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยค่ะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้นะถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่เก็บได้เลยสีฟ้าเดือนหน้าต้องใช้แน่นอนสีนี้จะเป็นสีฟ้าให้โปรพี่สำหรับคนที่ติดตามช่องให้แค่239เท่านั้นสีฟ้านะคะอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้วไม่สั้นเกินไม่ยาวเกินตัวนี้สวยมากๆ239เท่านั้นค่ะสีมีเยอะมากๆเลยงานเป็นสีใหม่นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีบานเย็นนะคะพี่มันจะเป็นตุ่นๆนะตัวนี้ขอให้แค่239เท่านั้นงานสวยมากๆบานเย็นนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้นะคะพี่ดูดีๆนะตัวนี้พิมพ์ว่าสีกะปิอ่อนนะคะพี่ตัวนี้นะสีกะปิอ่อน239เท่านั้นค่ะพี่สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีโอรสอ่อนนะพี่ตัวนี้นะคะโอรสอ่อนเป็นแบบนี้นะลูกค้าพิมพ์ตามสีที่บอกนะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีม่วงนะคะอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะหนูให้โปรแค่239พอนะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะตัวนี้นะจะเป็นสีครีมนะ สีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่งานสวยมากๆสีดำนะคะพี่เก็บได้เก็บเลยใช้ได้ตลอดนะสีดำค่ะ สีนี้นะคะพี่จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีชมพูอ่อนอกหน้าผ้า50นิ้วความยาวเสื้อ25นิ้วค่ะงานสวยๆแบบนี้เลย239เท่านั้นค่ะสีนี้นะคะพี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะพี่ตัวนี้นะสีจะเป็นแบบนี้นะคะพี่ออกเป็นน้ำตาล ทองนะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีโอรสเข้มนะคะ ตอนนี้ขอเรียกสีโอรสเข้มนะ ขอคนเข้าใจนะ เรียกตามที่แม่ค้าบอกนะคะ พี่สีนี้จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ พี่ตัวนี้นะคะ พี่ตัวนี้ขอเรียกน้ำตาลอ่อนจะเป็นแบบนี้นะคะ สีขาวค่ะพี่มีซับในอย่างดีนะ สีขาวดำขายดีอยู่แล้วนะคะ พี่เก็บได้เก็บเลย สีขาวนะ อกหน้าผ้า50 นิ้วความยาวเสื้อ 25 นิ้วค่ะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกะปิเข้มนะคะ พี่ตัวนี้นะ239เท่านั้นนะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่งานสวยๆแบบนี้เลย และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าเขียวอมฟ้านะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะ เขียวออกฟ้าๆนะ ให้โปรพิเศษพี่สำหรับคนที่กดติดตามช่องค่ะ239เท่านั้น ค่าส่ง 29 บาทเหมาจ่ายเป็นแบบพร้อมโอนนะคะ พี่จะรับกี่ตัวก็ไม่บวกเพิ่มค่ะ พี่รุ่นนี้เป็นเสื้อลูกไม้ทั้งตัวอย่างดีเลยค่ะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้อ 25 นิ้วนะคะ พี่ให้โปรพี่พิเศษแค่239เท่านั้นนะคะ พี่ถ้ารับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวอมฟ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีเทานะคะ พี่ ต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นกะปิเข้มนะคะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้อ 25 นิ้วค่ะ สีกะปิเข้มนะคะ สีขาวค่ะพี่สวยมากๆผ้าไม่บางนะ มีซับในให้นะคะ พี่และลูกไม้เกรดดีมากและชายเสื้อก็คือ เล่นลายชายนะคะ พี่อย่างดีเลย กระดุมเป็นกระดุมตกแต่งแกะไม่ได้นะคะ พี่อันนี้นะคะ พี่จะเป็นสีน้ำตาลอ่อนนะคะ น้ำตาลอ่อนค่ะพี่ สีโอรสเข้มนะคะ ตัวนี้นะ อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ พี่สีตัวนี้จะเป็นสีน้ำตาลทองนะคะขอเรียกสีน้ำตาลทองนะ ตัวนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นชมพูอ่อนนะคะ พี่ชมพูอ่อนสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้ารับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีดำนะคะ พี่งานสวยมากๆเลยตัวนี้ สีต่อไปค่ะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีครีมนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีม่วงค่ะ พี่อกหน้าผ้า 50 นิ้วความยาวเสื้ออยู่ที่ 25 นิ้วนะคะ ให้โปรสำหรับคนที่ติดตามช่อง 239 เท่านั้นนะคะ พี่สีโอรสอ่อนนะคะ พี่ตัวนี้นะ พิมพ์ตามที่แม่ค้าบอกนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นโอรสอ่อนนะ สีกะปิอ่อนนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีกะปิอ่อนมันจะเป็นตุ่นๆแบบนี้นะ มันจะเป็นโทนอ่อนโทนเข้มลูกค้าพิมพ์ดีๆนะคะ ตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นตุ่นๆนะคะ พี่ตัวนี้จะเป็นสีบานเย็นตุ่นๆนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่จะเป็นสีฟ้านะคะ พี่เก็บได้เก็บเลย ตัวนี้ต้องใช้แน่นอนเดือนหน้านะคะ พี่หนูขอให้โปรพี่239เท่านั้นผ้าดีและทรงสวยมากๆค่ะ พี่ดูลายนะ เอาไปแค่239เท่านั้นค่ะ